สวัสดีครับสำหรับทุกคนนะครับที่เคยบอกผมว่าอยากจะซื้อของนะครับหมายถึงว่าเสื้อผ้าแล้วก็หมวกพวงกุญแจสติ๊กเกอร์หรือแม้กระทั่งแต่งรถ
ครับผม ครับผม ครับผม
wrap สีเนี่ยตอนนี้ทำไมเรามีเว็บไซต์แล้ว
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับผม
ผมฝากไว้ชื่อว่า
www นะครับ top secret ขีดนะครับขีดกลางนะครับ
อืม ครับผม
thailand.com นะครับอันนี้ก็เป็น
อ่า
official เว็บไซต์ของเราเลย
ใช่
อืม
เข้าไปซื้อได้อย่างเช่นตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปิดตัวด้วยตัวนี้นะครับนี่คือ
ครับ
DC5
อ่า
ยังไม่มีขายแล้วก็ของบางอย่างเนี่ยจะไม่มีขายในตามงานที่อีเวนท์ที่เราไปจะแยกกัน
ครับผม
ครับ
ก็คืออีเวนต์ก็จะเป็นงานอีเวนต์เช่นว่าสมมติว่าเราไปตามอีเวนต์เนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนมาอยู่ก็คือว่าสมมติว่าไปที่สงขลา
อ่า
Top Secret Official สงขลา
ครับ
อ่าครับ
Top Secret Official ขอนแก่นอะไรพวกนี้ที่จะไปหรืองานต่างๆนานานะครับที่มีในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีขายเสื้อผ้า
ครับ
ใช
ด้วยนะครั่บอาจจะเป็นเสื้อ standard บล็อกโลโก้ที่เป็น
ครับ
บล็อกโลโก้ใช่ใช่
โลโก้อย่างเดียวนี่โลโก้เดียวปะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็จะมีของหลายอย่างขายเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ
ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็ตัดปัญหาความวุ่นวายในการจ่ายเงินนะครับสามารถจ่ายบนเว็บไซต์ได้เลย
ใช่ เว็บไซต์ได้เลย
อ่า
จะบัตรเครดิตจะโอนเงินแล้วก็ของนี่ก็จะถูกส่งไปให้เขาเรียกว่า
ครับ
ที่
ง่ายๆเลย
จัดส่งให้เรามีการจัดส่งให้
ครับผม
เริ่มได้เลยนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็
แล้วก็จะ
การ จะได้กันมิจฉาชีพด้วย
ใช่
แล้วตอนนี้เรามีไลน์ด้วยใช่ไหมครับ
ก็เป็น Line แอดนะครับเป็น Line Official นะครับก็คือแอดนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
Top Secret underscore นะครับขีดล่าง
ครับผม
Thailand นะครับผมแอดไปได้เลย
โอเค หรือเราจะแปะอันนี้ไว้ด้วย QR code
ครับ
จะแปะทักทายมาได้
แปะไว้แอดไลน์ง่ายๆทักทายได้นะครับ
ได้ครับจะสั่งอะไร
นะครับมีคำถามอะไรถามมาได้เลย
ถามได้ครับ
ถ้าตอบช้าด่าแอดมินยศครับ
ครับผมผมพยายามจะตอบให้เร็วที่สุดครับ
ซึ่งทุกอย่างมีจำกัดนะครับ
ครับผม
ลุยอ้อมีโมเดลด้วยโมเดลรถด้วยนะครับ
อ่า
ใช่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 
พี่ๆใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ต่างประเทศนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็กดที่บริษัทนี้ได้เช่นกันนะครับ
เผื่อมีเพื่อนต่างประเทศอยากได้มาฝากว่าอันนี้เขาดีง่ายแล้วก็ส่งลิงก์เว็บไซต์ให้ได้เลยนะ
จริงจริง จริง ใช่ครับ
ขอให้ท่านสั่งมาครับ
ได้เลย
ครับผม
เราจะส่งไปทุกที่ครับได้ครับพยายาม
ขอบคุณนะครับ
ครับ
6 โมงเช้าครับวันอาทิตย์ครับเรากำลังจะเดินทางไปฮ่องกงนะครับเรานี้ไปคนเดียวนะครับเพราะว่าเรามีนัดกับทีม Top Secret Japan ครับที่นู่นนะครับไปงานโตเกียวออโต้ซาลอนฮ่องกงนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเป็นไงบ้างจริงๆก็งานยุ่งนะแต่ว่าคำเชิญจากทางญี่ปุ่นนะครับก็ลุงสโมกี้บอกให้ไปดูนะครับไปวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้กลับนะครับวันนี้น่าจะถึงประมาณเที่ยงเนาะก็จะเข้างานก็บ่ายๆแล้วเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูว่ากินอะไรบ้างเดินไปไหนบ้างเนี่ยที่ฮ่องกงนะไม่ได้ไปนานมากน่าจะมี 3-4 ปีนะครับฮ่องกง
Hey, said I get more
นี่เรากำลังต้องนั่งรถไฟไปอีกอันนะเข้ามาละเป็น terminal ใหม่
off in the spaz when I get the cash. Can't wait till the rats get closer. Got Fendi on the ass, my bitch got a bag. She ain't rockin' fashion over.
ไปครับเดี๋ยวบินครับ2 ชั่วโมงนะครับนอนก่อนเพราะเมื่อคืนก็นอนน้อยนะครับงานเยอะมากช่วงนี้เดี๋ยวไปฮ่องกงเนี่ยก็อาจจะได้พักผ่อนตัว <laughs> นอนก่อน2 ชั่วโมงเจอ กันครับ
Peep in the face, I be calling the blunt. All in the stew, niggas all in the club. Chasing the hoe, get you all in the rut. I been chilling, the motherfuckers stalking enough. Pretty nigga, I ain't gotta do too much. Sitting with a
ถึงฮ่องกงแล้วนะครับ เลยจำไม่ได้ไปทางไหนบ้างเนี่ย ไม่คุ้นเลยเราก็ต้องรีบเดินนะครับเพราะว่าถ้าเราไปถึงช้าก็ได้เดินเล่นน้อยยาวเลยแถวอะ ไป แท็กซี่นะครับ ไม่ได้มานานเดินงงนิดนึงผู้อากาศดีจัง ฮ่องกงเล่นผมละไม่มี credit card แท็กซี่ต้องแลกตังค์ก่อนแม่งเล่นกูไร รอครับขึ้นแท็กซี่ เสียเวลาหน่อยประมาณ20 นาทีเราเรียกคลิปนี้ว่า24 ชั่วโมง in ฮ่องกงแล้วกัน
Boy, it ain't nothing to talk about. Step to the game, you get ran over. I cannot fold this shit on my ocean shit. I'ma flood this bitch. Ayy, karate gon' own this shit. But you know that the flow is the coldest. I told them I'm polar. They chattering motors. I'm flying them lotus. I told them, pole them climbing.
เราน่าจะใกล้ถึงเข้ามาในเมืองแล้วอยากกินชานมไข่มุก ไข่ควย
Bob the man, you just now peeping.
ต้องกลับไปแถวสนามบินนะครับเพราะว่าแวะมาที่โรงแรมเสร็จปุ๊บคือจะไปออโต้ซาลอนเนาะมันอยู่แถวสนามบินครับแท็กซี่ที่สอง วนเข้ามาในเมือง แล้วกลับไปที่เดิม เจอทาเคโมโตะซังนะครับ <laughs> เข้ามาในโซนโตเกียวออโต้ซาลอนนะครับคนเยอะมาก โอ้ท็อป นี่ Top Secret เก่งคุงเก่งตังどうも久しぶりです。
どういうキャラ？
どうもどうもございます。
ちょっとスティーブン迎えに。
あ、さっきあったよ。
あだ、スティーブン。
閉めましょうよ。ก็บรรยากาศคล้ายๆโตเกียวนะเฮียอารมณ์จริงๆก็คือคล้ายๆโตเกียวนะญี่ปุ่นอ่ะจริงๆฮ่องกงกับญี่ปุ่นก็ไม่ได้ห่างกันมาก
どうぞ。
โอ้どうも失礼します。え、日本の方が寒いじゃないですか。
日本もっと寒い。いや、ホテル暖房ない。
あ、暖房ない。
うん。
エアコンだけですね。
エアコンだけ。
はいはい。
昨日ストーブ借りた。
うん。明日帰りますか？明日。
明日の朝帰る。
朝。
うん。
あ、僕夜。
夜。
おお、これ、すごい。34、34、35、35。おー。
ありがとうございます。
リウさん。 <laughs> มีบูธ Top Secret นะครับ ก็แยกกันนะครับ ระหว่างรถกับตัวบูธนะ มีของก็จะมีขาย มีหลายแบบมีต่อคิวอยู่นะครับ นี่ยาวๆเลย ข้างๆก็จะเป็นบูธ option เขาขายเสื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อของเหมือนกันนะครับ น่ารักจัง ไอ้ฟูดอาอีนะครับไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับ昨日からですか？昨日から何もないですか？โอ้すごいすごいคนเยอะมากฮ่องกง ปีหน้าเราควรมาเหมือนกันนะฮ่องกงเนี่ยผมว่าฮ่องกงแม่งโคตรสนุกเลยอะงานโคตรดีเลยอะคือดีกับที่เมืองไทยแน่ออโต้ซาลอนเมืองไทยไม่ค่อยมีอะไรนะครับตอนนี้ผมก็เดินเดินอยู่
Woke up this morning, now watch me step. The week was murder. I'm gonna get rid of the stress. I'm feeling lighter. I'm finally feeling like I can breathe.
加藤さんこんにちは。
こんにちは。はい、どうもどうもどうも。元気？
元気です。
イェーイ、元気。 Nice top secret。
はい、ありがとうございます。คือรถเจ๋งๆแม่งโคตรเยอะอ่ะเดี๋ยว3 โมงต้องแอบกลับไปที่บูธเดี๋ยวเข้ามาเดินใหม่นี่คือโอ้โหเวล่า จริงๆรถเนี่ยมันสามารถ X กับแบรนด์อย่าง Billionaire Boys เนี่ยเป็นแบรนด์เขาเรียกว่าแบรนด์ street นะมันโคตรเท่เลย เยอะโคตร เมื่อกี้เห็นแวบๆมี Liqui Moly เนาะอันนี้น่าจะเป็นพวกขายเสื้อผ้าเยอะคนก็มาเดินซื้อเสื้อผ้านะครับแล้วก็ดูทรงแล้วใกล้เคียงโตเกียวมากๆเลยของขลังอ่ะอยากให้เมืองไทยจัดแบบนี้มี Liqui Moly นะครับ Liqui Moly ก็มีเขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นก็ดังมาก Liqui Moly RWB ก็มี Inno นะ Inno โอ้คิว นี่คิวหรืออะไรเนี่ย คิวเนาะ อ้าว Inno Top Secret ตัวไหนเนี่ยอ๋อรถลุงคิวเยอะมาก
The music's popping, this beat has got me feeling alive. Head to the strip, these wheels gon' light up the night. I'm living in a fantasy, come on and take a ride with me. I'm trying to put your mind at ease, let me know that you're feeling me. I'm living in a fantasy.
Welcome to Hong Kong.
ยูกินะครับมาจากมาเลเซียนะจะเป็นโตเกียวออโต้ซาลอน Official Influencer เหมือนผมนะ
こんにちは。私はユキ。
No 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 English English โอเค
Oh, hey, it's okay. I'm Japanese.
อ๋อโอเคโอเคโอเค
<laughs>
โอเคโอเค
Bye bye.
bye bye
じゃあね。
see you in
See you in Japan,
yeah
Tokyo.
when to when 9 10 11
9, 10, 11.
yeah
<laughs> Yeah, okay, bye bye.
เยอะจัดแต่เดินไม่ได้อะเนี่ยจัดงานออโต้ซาลอนมันต้องแบบนี้อยากให้บริษัทที่เมืองไทยมาดูเขาจัดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันจัดอย่างนี้ทุกคน มันมีความแบบญี่ปุ่นจ๋าที่เนี่ยค่อนข้าง influ จากญี่ปุ่นมาเยอะนะครับเพราะว่างานดี นี่ก็จะมีเสื้อขายนะ นี่มีเสื้อสุดออโต้ซาลอน นี่ มี hood มีเสื้อ แบบนี้นะครับ เสื้อก็ประมาณ1,000นะ1,000 กว่าบาทก็ไม่แพงนะครับถ้าเทียบถึงค่าครองชีพเดี๋ยวเรากลับไปที่บูธดีกว่าไม่รู้ลุงเป็นไงบ้างเนี่ยเดินไปหาลุงก่อน คนเยอะจริงครับ ก็เดี๋ยวมีที่อิโนเนี่ยเราจะมีโมเดลด้วยนะครับ มีที่โตเกียวก็จะมีเป็น nissan บอกให้แค่นี้ครับ เชิญมาที่โตเกียวนะ มีของขาย เป็นโมเดล1:64ของอิโนนะครับ เป็นรถแก๊งร่างทองเราเอง2คัน เก็บไปครบนะครับ ใครมีที่มีอิโนนี่คือบูธอิโนนะครับ อิโนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอยู่กับA class นะครับของโตเกียวนะครับ เชิญชวนทุกคนนะ ไปที่โตเกียว What's your name?
カレン、リリカ、ユナ、I'm コトネ、しおり。
はい。日本語でいいから、東京に来てくださいって言ってください。はい。
はい。皆様ぜひ東京のオートサロンには遊びに来てください。待ってます。来てね。
かわいいね。ありがとうございます。さよなら。バイバイ。อันนี้จากฮ่องกงนะครับฮ่องกงฮัลโหล ฮัลโหล So cute.
We're rolling downtown, we grooving to the sound. We're rolling downtown. The weekend's here and it feels so right.
ตอนนี้เรากลับไปพักกันก่อนนะครับ คนเยอะมาก เขาจัดดีมาก ไม่ผิดหวังที่มา ตอนแรกจะไม่มาละเพราะยุ่ง โอ้ห้องละ ห้อง ลุงสโมกกี้บอกว่า ห้องหนาวเพราะว่าไม่มีฮีเตอร์ เพราะว่าฮ่องกงเป็นเมืองร้อนอะจริงๆอ่ะมันก็เลยไม่มีฮีเตอร์ ลุงก็เลยไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวว่าจะลงไปหาอะไรรองท้องหน่อยหิวข้าวมากเลยไอ้เสื้อตัวนี้มันมีแต่คนอยากได้นะ คนทักเยอะมากเลยวันนี้ เดี๋ยวเรา ออกไปหาน้ำกินก่อนครับ ผมหิวน้ำมากเลย เป็นเสื้อสเวตเตอร์มาเพราะอากาศข้างนอกค่อนข้างเย็นครับ16 องศานะ 24 ชั่วโมงจริงนะ 24 ชั่วโมงในฮ่องกง จริง ๆ วันนี้ที่มาดูอะรู้สึกว่าอะไรรู้ปะฮ่องกงนี่คล้ายๆญี่ปุ่นนะโดยเฉพาะงาน Auto Salon นะก็เต็มที่มาก จัดกันอย่างดีนะเดินเล่นกันดูไม่มีอะไร แล้วก็ทุ่มหนึ่งเดี๋ยวกินข้าวกันนะครับ เย็นไหม โอ้อากาศดีอากาศดี โอ้หนาวเนี่ย ตอนกลางคืนน่าจะหนาวอย่างเงี้ย หลง <laughs> ไม่คุ้น คือมันไม่ใช่จุดที่เราเคยนอนอะเนาะ ไม่ใช่แบบชิมชาจุยตรงนั้นน่ะคนละที่กันกาแฟกินแก้วกันเนี่ย กินกาแฟตอน6 โมง <laughs> Can I order coffee? No? Okay. Excuse me. Coffee can? Coffee. Yeah. Always. มันเย็นแล้วอะมันไม่มีใครขาย coffee แล้ว <laughs> เดินไปเรื่อยๆกันเนาะ 1.8 โล เป็นการเดินที่มั่วที่สุดนะครับ ในที่สุดเราก็ถึง ในเมืองนะครับ แล้วเราก็จะกินน้ำแก้วแรกในกี่ชั่วโมงไม่รู้ คนหิวน้ำเลยอยู่ที่น่าจะเป็น Harbour City อ่ะจริงๆมันอยู่ไม่ไกลโรงแรมมากครับก็ไกลนิดนึงอ่ะนี่เราจะกลับไปที่โรงแรมนะครับคนที่นี่เขาจะพาเรากินข้าวร้านไหนครับไปดูกันすごいですねนี่เขาพามากินข้าวนะครับโอ้คนเยอะมากร้านนี้อร่อยชัวร์これ絶対美味しいですね
そうですよね。
絶対美味しい
大人気。これはね、ビアさんのまたYouTube に出ちゃうの、これ。
出ちゃう
出ちゃう。出ちゃう。YouTube に出ちゃうの。
緊張しちゃうな。
ร้านนี้คือร้านชื่อว่าคำช่างคนเยอะมากครับนี่รอคิวนะ
Gonna throw my clothes on, tell my crew what's up. Just wanna party,
อร่อยไหมครับ
no
อร่อยนะ
looking for love. The music's popping, this beat has got me feeling alive.
ตอนนี้อาหารเต็มโต๊ะแล้วครับ
Beer, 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 you eat fish 啊？
Thank you thank you
開始攞過嚟，
ให้
我係我有時阿豬，東江。
อร่อยมากโอ้ยตอนนี้เราอยู่ที่อะไรเบสักอย่าง วิวสวยครับ ก็เคยมากับครอบครัวเฮงอุ้ยมืดมองไม่เห็นพอดีทีมเขาอยากมานะครับทีมออปชั่นทีม Top Secret อยากมาเคยพาจำเดินเนาะตรงนี้ นานละสวยอากาศดีครับเดี๋ยวมืดละเดี๋ยวกลับโรงแรมนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหนถ่ายให้ดูนะกินข้าวอิ่มมากอร่อยมากสุดยอดฮ่องกงอาหารอร่อยเยอะมาก ในตอนเช้าครับนี่เรากำลังจะไปกินข้าวนะครับวันที่2เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็จะไปไหว้พระนะครับแล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งนิดหน่อยนะครับอากาศดีมากๆนี่เรากลับ 6:45 นะกลับกรุงเทพไปทำงานต่อตอนนี้ก็สายละเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับเราอยู่ในร้านนะครับ King of Rose อ๋อนี่ร้านนี่แปลว่าเป็ดดังเหรออันนี้ครับน้องนัทครับ
สวัสดีครับผมก็เหลือ
นี่รุ่นน้องนะครับรุ่นน้องครับนัทครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาเที่ยวได้ครับฮ่องกง
น่าจะน่ากินมากร้านชื่อนะไทยหิงเหรอ
ไทยหิงไทยหิง
ไทยหิงไทยหิงสั่งโค้กยัง
มันจะมีไทยหิงกับคิมรถเลยคิมรถคุณไทยเอาเข้าไปเปิดแล้ว
อ๋อโอ
เพราะว่าพี่สั่งอะไรบ้าง้
เยอะมากน่ากินมากเป็นอาหารที่ชอบมากนะครับ
แต่จริงมันต้องมีไอ้นี่มันไม่ได้เอานี่มาให้พวกซอส
อันนี้หมูเปรี้ยวหวานอร่อยมากโอ้อร่อยว่ะอันนี้ชอบมาก
กันหยงกันหยงผมอาจจะเรียกผิดนะภาษา น้องหน่อย
กั้นยง
กันหยงกันหยงแล้วอย่างครับหยงจาน
ใช่ไหม
ใช่ถ้าอย่างพวกเราคือคนจีนพี่คนจีนจะชอบสั่งกลับ
อร่อยมากครับ
香港啊，
ทำไมพูดไทยได้ครับ
ไม่เก่ง
เฮ้ยเก่งมาก
ไม่เก่ง
ผมเป็นคนไทยครับเป็นนี่เป็นไฮโซ
เอ้ยลูกเสือสอง
อ้าวฟังก่อนเนี่ย ไม่ฟังเลยเป็นไฮโซไฮโซ
ไฮโซเหรอ
My name is ไฮโซเบีย
อ๋อ
รู้จักไหม
My home อ่ะ my home 80 story building อ่ะ
อ๋อ
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
<laughs> ไม่เข้าใจแล้วก็famous อ่ะเมืองไทย famous อ่ะเอาไปฟังกูเลย เคยไปเมืองไทยไหม
คุณลุงเคย
ไปเยอะแยะ
ไปเยอะๆมีผู้หญิงไหมผู้หญิง
มีสาวลุงมีสาวไทยไหม มีสาวไทยไหม
สาวๆ
ผู้หญิงมาฮ่องกงแล้ว
ผู้หญิง อ๋อผู้หญิงฮ่องกงแล้ว
มีมาฮ่องกงแล้ว
50 ปีแล้ว
50 ปีอ๋อ
อ๋อ 50 ปีแล้วโอเค
ไอ้ชอบกรุงเทพ
อ๋อชอบกรุงเทพ
อ๋อชอบกรุงเทพ
ลุงพูดไทยได้นะครับพูดไทยได้แชร์กงมิวคนไทยเยอะไหมครับ เยอะเนาะ
คุณบางคุณเยอะแยะ
เยอะ
เยอะเยอะ
Let's set the roof on fire. Step by step, raise the whole room higher. Pick up your step, don't try hard. Down, up, down, like a boom bap choir.
นี่เรามาที่วัดนะครับอันนี้เขาเรียกวัดอะไรนะ
แชร์กงเหมียว
แชร์กุ้งเหมียวไม่เคยไม่
กงเหมียวเนี่ยพี่
รู้สึกจะไม่เคยมาเนี่ยโอ้โหมาเริ่มเลยเนี่ย ใหญ่จัดใหญ่จัดเอาตัง
เอานี่
พูดไทยได้หมดเลย
น้ำมัน
น้ำมันด้วย
เรามาไหว้กันนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเดี๋ยวเราไหว้นะ คนไทยเพียบนะน่าจะเป็นแบบว่าวัดที่คนไทยจะต้องมา
Everybody, everybody front to the back. Wanna see you break it up just like that. Flipping the positions, make the room go mad. Wanna see you move like this, like wow. He a real.
ตอนนี้เรากำลังกลับเข้าไปในเมืองนะครับไปไหว้พระมาแล้วอิ่มอกอิ่มใจนะครับก็ขอพรกันไปนะครับที่อยู่ในเทสลาเป็น Uber เนาะคันนี้
ใช่เบอร์พี่
อยากกินทาร์ตไข่โว้ย
เดี๋ยวพาไปพี่เดี๋ยวพาไป
ตอนนี้เราเดินไปกินไอติมร้านโปรดนะครับกินตั้งแต่อายุเท่าไหร่วะ
โอ้เด็กกับพี่10 กว่าปียังไม่จอดแล้วอ่ะ
ไม่พี่ก็มาก่อนนะเว้ยเพราะว่าพี่มากับพ่อพี่พ่อกูเรียนที่นี่นะ
ใช่ ฮะ
จริงๆพ่อพี่เรียนที่นี่ตอนจบมหาลัยเรียนที่นี่แล้วก็มาแบบมาอยู่เนี่ย
ผมกินมา12 ปีอะพี่
อุ้ยเกินกู
ไอติมหยา
20 กว่าปีแน่ไอติมหยาเนี่ย
ไอติมนมหยาและ
อร่อยมากร้านนี้
เดี๋ยวให้ดูรถนะครับรถมันเลย
แล้วรถมันไม่เคยเปลี่ยนนะเนี่ย
นี่
มิสเตอร์ไม่แล้วเคยคุยจะอยากจะเอาไปขายที่ไทยด้วยตอนแรกอ่ะชอบมาก
ซอฟตี้ อยู่ยงคงกระพัน
คนเยอะเนี่ย
นี่รอ
ไอติม
คิวก่อน
แม่งคือกี่ปีกี่ปีหน้าตาเหมือนเดิมตลอดเลย ไปแล้วแป๊บนึงอยากกินไปไหนอะ
ไปจอดไม่ได้เหรอ
เฮียไปไหนเฮียไปแล้วยังไม่ได้แดกเลยไม่แดกก็ได้วะ
โดนสะกิดแล้ว
ตลกดีว่ะอ๋อห้ามจอดไม่แต่เขาจอดตรงนี้มาตลอดนะ
ไม่เขาจอดตรงหัวมุมโค้งตรงนู้นพี่ตรงฮาร์เบอร์แล้วก็มีตรงเคเลเว่นพี่มีประมาณ3ที่
อ๋อมีหลายลำเหรอ
ใช่มีหลายลำพี่
อ๋อ
Turn down the beat, raise up the heat. Kick up your feet like this, like that. Word on the street says you got the heat, so let's see you move.
ไทยใจไทยบอย ไทยใจไทยใจ นี่ร้านไทยครับ
อันนี้คนฮ่องกงกินเยอะมาก
นี่นะครับมากินได้นะครับร้านนี้ มากินนะครับร้านนี้อยู่ตรงเขาเรียกว่าถนนเนี่ย
Ashley Road
Ashley Road ยา
ซื้อรถยา
ไทยบอยครับไทยใจนะครับ สุดยอด อเมริกาโน่เย็น
อเมริกาโน่ไอซ์อเมริกาโน่
Big one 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 Cannot buy charge โอเคก็คือว่าถ้าไปชาร์จต้องต่อคิวก่อนนะครับคนเยอะมาก อันนี้ เดี๋ยวเราก็จะกลับโรงแรมนะครับแล้วก็เก็บของก็เหมือนญี่ปุ่นอ่ะ ที่มันก็เป็นเทรนด์มีขนมปังอะไรเงี้ยแบ่งเป็น2คิวเหมือนกัน คิวนี้ซื้อน้ำคิวนี้ซื้อขนมอะไรเงี้ยแล้วไปกลับโรงแรมครับ กลับมานะครับ เดี๋ยวไว้มาใหม่นะฮ่องกงเป็นไงคลิปสนุกไหมมัวๆไปเรื่อยๆกลับแล้วกลับแล้ว กลับไปทำงาน
Rolling downtown, moving to the sound, rolling downtown. The weekend's here and it feels so right. I think I'll break the skates out tonight.